คือวันที่1ค่ะ ตรงกับวันอมาวสี ตรงกับวันของเงินพระจันทร์ ทีนี้ด้วยความเชื่อเนาะเรียงกระเป๋าสตางค์ใหม่จุดเทียนสีชมพูจุดกำยานหอมๆถวายดอกไม้ ซึ่งถวายกับเทพจันทรา ขอเงินขอโชคขอทรัพย์ แล้วครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของปี 2567 ก่อนที่จะก้าวผ่านไปปี 2568 แล้วตัวจุ๋มเองอะค่ะ มีความเชื่อในการลงน้ำทะเล เพราะน้ำทะเลนั่นคือเปรียบเสมือนพระแม่คงคาทรายเปรียบเสมือนพระแม่ธรณีนะคะขมิ้นเปรียบเสมือนการล้างตัว เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราไปเจอเรื่องอะไรใด ๆ มา อาจจะเดินเจอลมพัดลมเพเจอใครคิดไม่ดีอะไรใด ๆ คือเราไม่รู้ แต่สิ่งที่เรารู้คือ หาเงินมาไม่มีเงินเก็บสักที เจอแต่ปัญหาเจอแต่เรื่องทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องของเราเลย เราก็ยังจะติดขัดแล้วเราก็ยังจะสะดุด ทั้งๆที่ปัญหามันไม่ควรจะเกิดแต่มันก็เกิด มันก็จะเป็นประมาณคร่าวๆแบบนี้ ฉะนั้น 3 เดือนหรือว่า